สวัสดีครับ อ่าเจอกับตอนไปเค็มนะครับ วันนี้เจอกับอายุนาวอนนะครับ อ่าวันนี้เรามาเที่ยวอ่าสวนทุเรียนของนาวอนนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ขึ้นสวนนะครับ วันนี้ก็เลยคุยกันที่บ้านนะครับว่า อ่า นาวอนเนี่ยครับก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอ่าของ เอ็ม วี นะ เอ้าเดี๋ยว อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนนะครับอ่ารู้จักนาวอนก่อนนาวอนอยู่เทนได้ครับตอนนี้อยู่เทนได้ครับ
อยู่ที่ หมู่หกซอยผลสุขหมู่หกสุดซอย แล้วก็อยู่ตำบลพลักครับ
ผรักนิติอำเภอปะโตไหม
ปะโตปะโตครับ
อยู่ปะโตนะครับ อ๋อ อ่า วันนี้ต้อมแม่เฮมนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับบ้านนาวอนนะครับ นั่นก็มาสรุปของการที่ว่า อ่า นาวอนนี่ตัดสินใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ เอ็ม วี ในปีนี้ในการฟื้นฟูดินนะครับ ทำให้ทุเรียนเนี่ยฟื้นตัวนะครับฟื้นตัวแล้วก็ทำให้เราเนี่ย อ่ายังไงเดียประหยัดประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ อ่าจากที่เคยใช้เยอะๆแต่ละปีที่แล้วเนี่ยเราใช้เราเราลงทุนในส่วนปีที่แล้วเยอะไหมครับ
ปีแล้วสองแสนว่า
อ่าปี
ซึ่งมาปีนี้ตกอยู่ประมาณแสนนิดๆมัน
ปีนี้
ขึงต่อขึงครับ
ถึงต่อครึ่งนะครับ จากที่ฟื้นฟูดินโดยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ได้ให้นาวอนทื่อตัวไหนนาวอนตัวตัวตัวซอยพัดนะ
ใจใจตอนนี้นะครับ
อ่านาวนาวอนชี้ไปกี่รอบครับปีนี้
ปีนี้เพิ่งคิดไปสองรอบครับ
สองรอบ
ซึ่งนี้จะเอามาคิดนี่เป็นรอบที่สามครับ
และช่วงฟื้นฟูช่วงไหนฟื้นชีพประมาณกี่รอบฟื้นฟูช่วงไหนครับ
ครั้งแรก ตกก็สามรอบครับ
อืม
สามรอบ
เพราะว่าปีแล้วเนี่ย
ปีแล้วว่าปีแล้วเรียนสูง
ใบเล็ก
ครับ
ใบไม้
ครับ
ราอักเสบ
ครับ
อ่านั่นก็พื้นที่ของ ปีที่แล้วคือจุลินทรีย์ในดินเนี่ยไม่มี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เลยปีนี้ก็มาพัฒนาดินขึ้นมา
พัฒนาดินครับ
อ่าลั่งปุ๋ยเคมีลดไปเยอะไหม
ปุ๋ยเคมีลด รู้สึกว่าจะถึงต่อครึ่งเลยครับ
ปุ๋ยเคมีครึ่งต่อครึ่งนะครับ จากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับซอยพลัสสีพ้อยของ
ครับ
เอ็ม วี และก็เอฟซ่าในการทะลุทะลวงเรื่องดินนะครับ ทำให้ดินมีออกซิเจนนะครับทำให้ตอบโจทย์ของนาวอนนะครับ ปีที่แล้วอ่ากับปีนี้ผลผลิตเป็นยังไงครับนาวอน
ผลผลิตพอๆกันแต่ว่าไอ้ ต้นทุนน้อย
ต้นทุนน้อยกว่าเดิมนะครับ
ครับต้นทุนน้อยกว่าเดิมแต่ผลผลิตเท่าเดิม
อ่า อืม ชื่อว่าลดต้นทุนแต่ผลผลิตคือ อ่าถ้าถ้าเดิมจริงแต่ว่าเราลดอ่าลดต้นทุนอ่าแล้วทีนี้ทุเรียนปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วไหม
ครับลดต้นทุน ช่วยว่าครับ
สวยว่าน้ำน้ำเคี่ยวไหม
ครับน้ำเปรี้ยว
อ่า น้ำเคี่ยวนี่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้บางแคลเซียม
แคลเซียมโบรอนกับ
โบรอน แล้วก็เอจี
เอจีครับ
เอจีในนาวันชอบเรื่องเรื่องเรื่องใบ
ครับเน้นเรื่องใบ
แล้วก็ ชีดชีดดอกอะแคลเซียมโบรอนเอจี
เป็นครับ
ใช้ยาไหมยาเอ็มวี
ใจหงายครับใจหงาย
ใช่ไงมันไม่หลายตัวใช่ไหม
ครับ มันมันไม่ไม่ต้องจ่ายหลายตัวเหมือนของในร้านครับ
อืม วันนี้เราเจอเจ้าของสวนตัวจริงๆเลยนะวันนี้ก็คือน้าวอนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็ได้การที่อ่าเขาเรียกว่าได้คำแนะนำมาจากร้านอีกทีก็คือร้านผมก็โหลพีดำนะครับก็ก็อยู่ในแขนนี่แหละก็ทำให้แถวนี้ก็ได้ปีนี้ได้ทุเรียนกันหลายเจ้านะครับนั่นก็ทุเรียนตัดตัดโหลเป็นเป็นยังไงครับต้นเป็นไง
ต้น
ไม่โทรม
อย่างเหมือนเดิมครับไม่โสมไม่นี่ครับใบอย่างสภาพเดิมทุกอย่างครับ
อย่าง อย่างสวยเหมือนเดิมต้น
อย่างช่วยเหมือนเดิม
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับก็เนี่ยต้นไม่โทรม
ต้นไม่โสม
นึ่งต้นไม่โทรมแล้วก็ฟื้นฟูหงายอ่าแล้วก็เอาเปลี่ยนแล้วก็ อ่านี่รอบนี้เราก็ตัดน่าจะเป็นสิบกว่าตันไหมปีนี้
ครับสิบกว่าตันครับ
ได้เงินล้านแล้วนะครับปีนี้แต่ลงทุนจากที่สองแสนว่าเลือกแสน
จากซ่อมแซม
เลือกแสนเลือกเลือกแสนหนึ่งเลือกแสนต้นต้น
ครับ ครับแต้นต้นต้น
อืม ลดต้นทุนไปแสนหนึ่งถ้าว่าช่วงนี้ครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพง แต่พอเรามาทำดินให้ดีเนี่ยมันก็ลดต้นทุนไปได้แล้วก็เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่าเขาเรียกว่าอ่าคุ้มค่าเป็นหัวอาหาร ของของพืชนะครับไม่ใช่ชีดครั้งมันระยะการสะสมอาหารมันได้ได้ได้คุ้มค่านะครับก็เลยทำให้เราเนี่ย อ่าได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ อ่าวันนี้ก็นานาวอนว่า อ่าจะใช้เป็นยังไงครับในระยะต่อไปเราจะใช้กัน
แต่ในรอบที่สามรอบที่สามแล้วก็คือหยุด
อืม
หยุดคือบำรุงใบทีนี้
บำรุงใบนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องชุดทำใบกันต่อนะครับ
ครับ ครับจะทำใบต่อ
อ่าเอ จี ไนโตรเจนกันครับผมวันนี้ตอนแบ็คแฮมกับนาวอนก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับมาถ่ายทอดเรื่องการใช้นะวันนี้ก็ข้อลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้ขึ้นส่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้วันนี้ฝนตกอยู่ เดี๋ยวก็ทิ้งท้ายอาจจะไปเที่ยวสวนนะครับแต่วันนี้ข้อลาไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวสวนอีกทีนะครับ ก็ข้อลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับ